เอาน้องไปโบกคอนโดแถวนู้นได้ไหมครับ
เอ้ย
เก็บตังงี้ น้ำจะเปิดน้ำสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พบบริการ100 ล้านวิวอีกครั้งแล้วครับโดยวันนี้เนี่ยผมมีแขกรับเชิญจากมาตามนัดนั่นคือน้องโดนัทนั่นเอง บอกเลยวันนี้เนี่ยเราอยู่กันที่ไหนโดนัท
สนาม E-Gokart Track by Ninebot ครับนี่ที่ซอยจุฬา28
มัน
หรือ 30 มันมีทางเข้า2ทางไงนะเผื่อใครมาแล้วงงๆ
นี่คือสนามโกคาร์ทไฟฟ้าเราจะพาแฟน BaNANA ทุกท่านเนี่ยไปเปิดประสบการณ์
ครับ เปิดประสบการณ์แนวไหน
บนเตียงทุย
ไม่ใช่
ไม่ใช่เปิดประสบการณ์การใช้งาน Smart Gadget
เฮ้ยแค่ชื่อก็ไฮเทคแล้วอะ
ซึ่งจริงๆเนี่ยหลายๆคนอาจจะยังไม่รู้นะ
ครับผม
ว่า BaNANA เราเนี่ยมีขาย Smart Gadget เนี่ยหลากหลายเลยนะฮะ
เริ่มมาตั้งแต่ฝั่งนู้นเลยอะไรนะจักรยานไฟฟ้าใช่ไหม
จักรยานไฟฟ้า
สกูตเตอร์ไฟฟ้า
สกูตเตอร์ไฟฟ้าทั้งเด็กและผู้ใหญ่รวมถึงโกคาร์ทไฟฟ้าด้วย
ถูกต้องนะครับแล้วผมเห็นหลายๆคนเนี่ยซื้อไปใช้ในชีวิตประจำวันเรียบร้อยแล้ว
นี่ นะ แต่วันนี้เนี่ยอย่างที่ผมบอกต้นรายการ2คนเนี่ยมันไม่พอคนยิ่งเยอะยิ่งดี
ถึงว่าบอกว่ายิ่งเยอะยิ่งดี
เราเลยเชิญแก๊งกล้วยๆของเรามาด้วยนะฮะ
เดี๋ยวต้อนรับมาหน่อยเลยไหม
เรียนเชิญแก๊งกล้วยๆเข้ามาหน่อยครับ
เชิญเลยมาเลย แม่แค่เสียงก็คึกครื้นแล้ว
มาเดี๋ยวเราให้แนะนำตัวก่อนดีกว่า
เอาฝั่งผมก่อนดีกว่าคนนี้เลย
ครับผมนิกครับนิกเฉยๆครับ
นี่เฉยๆคนนี้
ครับคิวครับคิวเฉยๆเหมือนกันครับ
2 1 2
มาทางผมบ้างครับเอาผมโจครับ
สุดท้ายผมจอห์นวาครับ
กิจกรรมที่เราจะทำในวันนี้ เราจะนำ Smart Gadget จากแบรนด์ Ninebot และ DYU มาทำการแข่งขันแบบ Time Trial หรือการแข่งขันจับเวลา ซึ่งอุปกรณ์ที่ใช้แข่งมีทั้งหมด 3 ชิ้นด้วยกัน นั่นก็คือ Ninebot KickScooter Max, Ninebot Gokart Pro และจักรยานไฟฟ้า DYU V1 โดยที่แม็กซี่และโดนัทและแก๊งกล้วยๆจะต้องแบ่งทีมออกเป็น 2 ทีม ทีมละ 3 คน สมาชิกแต่ละทีมจะต้องเลือกอุปกรณ์ที่คิดว่าถนัดที่สุด จากนั้นลงไปทำการขับขี่ใน E-Gokart Track เป็นจำนวน 1 รอบ คนที่ทำเวลาใน track ได้เร็วที่สุดจะเป็นผู้ชนะ ส่วนผู้แพ้จะต้องถูกทำโทษ
สรุปวันนี้เนี่ยเรามากันเต็มที่เลย6 คนโดนัทอย่างแรกที่ต้องทำคือเราต้องแบ่งทีมมันก่อนเอาแบบว่ายุติธรรมที่สุดสากลยอมรับ
เดี๋ยว ครับผม ยังไง
เป่ายิงฉุบเดี๋ยวผมเป่ายิงฉุบกับโดนัทถ้าใครชนะได้เลือกลูกทีมก่อน
โอเค
คนแพ้เลือกทีหลัง
เริ่มเลยดีกว่าเอาผมนับ1 2 3แล้วลงนะ1 2 3คุณเลือกเลย
น้องโจมา
โอ้ย
อีกแล้วเลือกผิดตัวแล้ว
ผมเลยต้องเอาคนที่อายุใกล้ๆเลี่ยๆผมนิกเลยครับนิกเฉยๆครับ
ใครครับ อ้าวนิกเฉยๆ
โอเคมาละ1 2 3เฮ้ย
โอ้เตรียมกันเนี่ยเตรียมกันผมไม่ดีพวกคุณเนี่ย
เหมือนแบ่งมาตั้งแต่ตอนต้น
เหมือนคุยกันแล้วอ่ะ
ทำไมมายืนข้างเดียวกันเป๊ะเลยวะ
แต่เรา
สรุปตอนนี้ได้ทีมแล้วแต่ก่อนที่เราจะไปงานจริงกันเนี่ยโดนัท
ครับผม
เราต้องศึกษาวิธีการใช้งานที่ถูกต้องเอาเป็นว่าเพื่อป้องกันการพังโดยไม่คาดคิดนะเราไปศึกษาวิธีการใช้งาน product กับทีมงานก่อนดีกว่านะครับผมไปกัน
หลังจากที่แบ่งทีมเป็นที่เรียบร้อย ก็ได้เวลาที่แต่ละคนจะต้องไปเรียนรู้การใช้อุปกรณ์เบื้องต้นกับน้องมิ้น ตัวแทนสาวสวยจากทาง Monowheel โอ้โห ต้องบอกเลยครับว่าอุปกรณ์แต่ละอย่างมันใช้งานง่ายกว่าที่คิดเยอะเลยล่ะครับ Ninebot KickScooter Max ตัวนี้น้ำหนักเพียง 18.6 กิโลกรัม สามารถวิ่งได้ไกลสุด 65 กิโลเมตรต่อการชาร์จ 1 ครั้ง ทำความเร็วได้สูงสุด 30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง รับน้ำหนักได้สูงสุด 100 กิโลกรัม ล้อยางคุณภาพ เข้าโค้งดี ไม่หวั่นกับถนนเมืองไทย เหมาะสำหรับคนรักการเดินทางเป็นที่สุดเลยแหละครับ จักรยานไฟฟ้า DYU V1 มีความโดดเด่นด้วยดีไซน์ที่ทันสมัยจริง ๆ ครับ ดีไซน์เป็นรูปทรงสมมาตรแบบตัว V ซึ่งเรียกว่า European Style Geometric Design รับน้ำหนักได้สูงสุดถึง 120 กิโลกรัม สามารถวิ่งได้ไกลสุด 25 กิโลเมตรต่อการชาร์จ 1 ครั้ง ทำความเร็วได้สูงสุดอยู่ที่ 25 กิโลเมตรต่อชั่วโมง มีโช้คหน้าคู่และโช้คหลัง ช่วยให้การขับขี่นุ่มขึ้น สบายขึ้น มีดิสเบรกทั้งล้อหน้าและล้อหลัง รับรองว่าปลอดภัยหายห่วง อีกทั้งยังมีรีโมทควบคุมการเปิดการปิดล็อกเครื่อง และมีสัญญาณแจ้งเตือนในตัวด้วยครับ และตัวสุดท้าย Ninebot Gokart Pro ตัวนี้เป็นโกคาร์ทที่มีความ cool เอามาก ๆ เลย เพราะดีไซน์ดูเป็นรถฟอร์มูล่าวันสุด ๆ ไปเลย มีโหมดการขับขี่ให้เลือก 4 โหมดตามความชอบ และที่สำคัญมีลำโพงจำลองเสียง หรือ Engine Sound Effect ให้เราได้เลือกหลากหลายแบบมาก ๆ ทั้งเสียงเครื่อง V8
เก็บกดอะไรวะเนี่ยเก็บกดอะไร
V12 เสียงรถกระบอกสูบเดียว หรือ 2 กระบอกสูบก็มีนะครับ
ไอ้ยา
สามารถทำความเร็วได้สูงสุด 37 กิโลเมตรต่อชั่วโมง รับน้ำหนักได้สูงสุด 100 กิโลกรัม สามารถวิ่งได้ไกลสุด 25 กิโลเมตรต่อการชาร์จ 1 ครั้ง พับเก็บได้ พกพาไปไหนมาไหนก็สะดวก คนที่เป็นสาย drift ต้องห้ามพลาดโกคาร์ทตัวนี้เลยแหละครับ
หลังจากเราไป train การใช้อุปกรณ์กันมาเรียบร้อยแล้วเมื่อกี้นะ
เอาน้องไปโบกคอนโดแถวนู้นนะ
เอ้ย
สามอย่างเขาจ้างมา
ไม่ใช่โบกกัน
อ่ะเมื่อกี้เราได้ไป train การใช้งานอุปกรณ์มาแล้วครบทั้ง3อันทีนี้ <laughs> ยังไม่หยุดอีก <laughs> ซึ่งเดี๋ยวเราจะได้เวลามาแข่งจริงกันแล้วซึ่งเราอาจจะจับคู่แข่งกันแต่ละอุปกรณ์กันไป ผมเนี่ยจะแข่งกับคุณคิวโดยใช้จักรยานไฟฟ้า
ยากสุดเลย
ผมต่อให้เสาร์หน้าเลย
จริงป่ะ
เสาร์นี้ผมติดธุระ
ส่วนสกูตเตอร์ไฟฟ้าก็จะเป็นทางนิกกับคุณจอนวาร์กโกคาร์ทนะฮะก็จะเป็นทางโจ้กับโดนัทน่าสนใจมากนะครับเดี๋ยวเราไปแข่งกันเลย
ไป
เอาละครับคู่แรกเป็นการเจอกันระหว่างอองจอนวาร์กและนิกเฉยๆครับนิกจะเป็นฝ่ายเริ่มก่อนครับสองคนนี้ถ้าเกิดนับหน่วยก้านแล้วนี่เรียกว่าสูงยาวเข่าดีทั้งคู่ครับนิกสตาร์ทออกมาได้ดีครับแม่
ความหวังของหมู่บ้าน
เพื่อนบอกความหวังหมู่บ้านนะครับแม้แต่ดูสภาพแล้วนี่ก็ยังใช้ช่วงที่ยาวครับควบคุมอุปกรณ์ได้ดีนะครับเข้าโค้งนี่ค่อนข้างแน่นเลยทีเดียวนะครับแล้วก็เข้าเส้นชัยไปแบบหัวไม่ชนครับโอ้โห เป็นทางคุณอ๋องจอนวาร์กบ้างครับตอนนี้สตาร์ทออกมาอย่างช้าๆครับโอ้โหดูไม่รีบไม่ร้อนนะฮะคนนี้
ไปทีมเราความปลอดภัยต้องมาก่อนพี่
เน้นไม่ชนนะนี่นะครับประกาศแล้วนะครับโจอีดิตบอกทีมเราเน้นไม่ชนนะฮะนี่คุณอ๋องก็ค่อยๆขี่ไปเรื่อยๆนะฮะแต่ถือว่ายังควบคุมอุปกรณ์ได้ดีแม้จะช้าไปหน่อยก็ตามนะครับ นี่ค่อนข้าง เข้ามาโค้งสุดท้ายนะครับโค้งสุดท้ายแล้วโอ้โหมีหันมาเล่นกล้องนิดนึงนะครับแหมจะแพ้ชนะไม่รู้กูขอรอไว้ก่อนนะครับแล้วก็เข้าเส้นชัยไป ผลการแข่งขันครับสรุปว่านิกเฉยๆชนะไป 44 วินาที คู่ที่สองเป็นการพบกันระหว่างคิวและแม็กซี่ครับ คุณคิวเป็นฝ่ายสตาร์ทออกมาก่อนนะครับโอ้โห ตอนนี้แหมขี่จักรยานชมวิวนะค่อยๆขี่นะครับแหมไม่รีบไม่ร้อนนะฮะเป็นคนใจเย็นครับดูเผินๆนี่เหมือนไปจ่ายตลาดนะฮะ
ขับชมวิวเหรอ
นี่โดนัทบอกโอ้โหขับชมวิวเด้อคุณคิวรีบหน่อยแต่ดูเหมือนจะกระตุ้นไม่ขึ้นแล้วนะฮะ ค่อยๆมาค่อยๆไปนะฮะแหม นี่แม้ว่าเอฟเฟกต์เราจะช่วยแล้วก็ตามนี่ยังไม่ทำให้คุณคิวได้ดูเร็วขึ้นเลยนะฮะแล้วก็เข้าเส้นชัยไปสำเร็จนะครับผมคนแรกนะครับผม ต่อมาครับเป็นคิวของแม็กซี่นะฮะภาคตัวเองมันจะเป็นความรู้สึกยังไงวะเนี่ยแหม มาตรงนี้นะครับก็แหมขอเล่นกล้องนิดนึงนะฮะแล้วคือแบบเรารู้แล้วไงว่าเห็นคิวแข่งไปเนี่ยเราแทบจะขับเล่นได้แล้วนะฮะ
ปั่นขนาดนี้ไม่ได้กลัวอายุตัวเองเลย
โอ้โหคุณอ๋องบอกว่าปั่นขนาดนี้นะฮะดูหัวจิตหัวใจบ้างนะฮะหัวใจจะวายไปหรือเปล่านะฮะ แหมเข้ากล้องมานี่เจอกล้องไม่ได้นะฮะต้องเล่นนิดนึงก่อนเข้าเส้นชัยมาปล่อยมืออีกหนึ่งดอกนี่เป็นไงเรียกว่ามั่นใจสุดๆเข้าเส้นชัยไปแล้วนะครับผมดูผลการแข่งขันครับเป็นทางแม็กซี่เอาชนะไปได้ครับ47 วินาทีต่อ 49 วินาที สุดท้ายครับเป็นทางโจเอดิตพบกับโดนัท โจเป็นคนเริ่มก่อนนะครับคนนี้ มาออกสตาร์ทมาได้อย่างแน่นอนนะครับแต่ดูเหมือนว่าความเร็วนั้นจะยังเร่งไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่นะครับดูแม้แต่ขับโกคาร์ทเนี่ยผม ความเร็วน่าจะระดับจักรยานเลยนะครับผมคุณโจเอดิตนี่เข้ามาเรื่อยๆมาเรียงๆนะฮะเรียกได้ว่า ฝึกขับอุปกรณ์ให้แม่นยำก่อนนะฮะเข้ามาตรงนี้โค้งสุดท้ายผ่านเข้ามาก็ยังคงช้าอยู่แต่เข้าเส้นชัยไปแบบแน่นอนอยู่นะครับ ตอนนี้โดนัทครับซ้อมมาตั้งแต่เช้าจะเกิดอะไรขึ้นครับผมโอ้โหสตาร์ทถอยหลังครับโอ้โหเพื่อนฮากันทั้งสนามครับ ฝึกมาตั้งแต่เช้าครับพอจะเอาจริงใส่เกียร์ถอยหลังซะงั้นนะครับผมแต่ก็ยังเรียกว่าสตาร์ทมาได้ดีนะพอเริ่มควบคุมอุปกรณ์ได้เริ่มเขาเรียกว่ามีความเร็วมากขึ้นนะครับนี่ดูจังหวะเข้าโค้งมีการ drift โชว์ด้วยนี่เป็นไงล่ะไม่ธรรมดาครับคนนี้แต่รู้สึกว่าจุดเปลี่ยนเกมจะอยู่ตรงนี้ครับ drift เข้ามาเอาชนล้อเข้าไปหนึ่งดอกโอ้โหเรียกว่า drift ไม่ผ่านโค้งครับแต่ไม่เป็นไรครับยัง recover ตัวเองกลับมาได้ดีครับเข้ามาถึงในช่วงโค้งสุดท้ายแล้วโดนัทเร่งเข้ามาเข้าเส้นชัยไปแต่ก็ดูเวลาครับว่าจะเสียไปไหมสรุปแล้วเป็นทางโจยดิชนะไป 40 วินาทีต่อ 55 วินาที อ้าว มาหลังจากเราทำกิจกรรมกันเสร็จเรียบร้อยแล้วครับได้เวลาประกาศผลแล้ว
เดี๋ยวก่อนแหมก่อนที่จะไปประกาศผลการแข่งขันกันเนี่ยทางทีมงานได้ปรับเปลี่ยนกติกามาใหม่
กติกาพิเศษนะครับเราจะเลือกคนที่ถูกทำโทษทั้งหมด3คนด้วยกันคนแรกคือคนที่ใช้เวลานานที่สุด2ก็คือคนที่ใช้เวลาเร็วที่สุดและ3คนสุดท้ายคือคนที่ใช้เวลานานที่สุดเป็นอันดับ2คนที่ใช้เวลาเร็วอันดับ2นะครับนั่นก็คือ
3
นิกครับ
เฮ้ย
ต่อไปนะครับคนที่เร็วเป็นอันดับ
ที่3
นั่นก็คือ พี่อ๋อง
อะไรวะ
คนที่โดนนะครับใช้เวลานานที่สุดได้แก่ โดนัทครับ คนที่เป็นรองบวยโดนทำโทษนะครับที่โดนอีกคนหนึ่งนะได้แก่
ที่โดนอีกคนนึงที่โดนอีกคนนึง
พี่คิว คนที่ใช้เวลาเร็วที่สุดอันดับหนึ่งแล้วต้องโดนทำโทษได้แก่ โจ้
ผมเร็วที่สุดเลยเหรอเนี่ย
ปลอดภัยไว้ก่อน
ถ้าจักรยานกูเร็วโกคาร์ทมึงก็ไม่ไหวเลย
ใครรอดยกมือขึ้น
รอด
วันนี้ความรู้สึกเป็นยังไงบ้างของแต่ละคน
นะโดนัทก่อนได้ขับโกคาร์ทอันใหญ่เลยเป็นไงบ้าง
บอกเลยส่วนตัวชอบมากมันมาก ชอบน้อง มันมากจริงๆอยากมาลองก็มาลองกันได้ที่นี่ นะครับเพราะเขามีสนามให้แบบเต็มที่เลยเนาะ
สำหรับผมนะครับใครที่สนใจน้องก็ให้มาไม่ได้ จักรยานเนี่ยเราเรียกว่าเหมาะกับสังคมยุคใหม่จริงปั่นไปนานๆเนี่ยมันมีระบบไฟฟ้าที่แบบว่าบางทีเราปั่นเป็นเหนื่อยแล้วมันจะช่วยผ่อนแรงเราได้แล้วก็ขับขี่ง่ายจะเห็นได้ว่า
ดับไปด้วย
ใช่ดูตัวอย่างผมเนี่ยยังขับได้ใครที่สนใจ activity แบบนี้อยากสนุกเนี่ยอนาคตภายภาคหน้าเนี่ย BaNANA ของเราจะจัด activity แบบนี้ให้กับลูกค้าที่สนใจด้วยนะ
experience ใหม่ๆให้
ใช่ใครที่สนใจตัวสินค้าเนี่ยอาจจะได้มาแบบนี้แล้วก็ได้ลองใช้งานจริงไปไง
ของเราเป็นสกูตเตอร์ก็ถือว่าขี่ง่ายเหมาะกับคนที่แบบว่าคนที่ใช้ชีวิตในเมืองนะเพราะมันสามารถแบบว่าขับบนถนนได้แล้วก็มีแต่ขับง่ายสตาร์ทง่ายอีกเรื่องหนึ่งที่ชอบคือเบาและพกพาง่ายคนที่แบบว่าไปรถไฟฟ้าอย่างเงี้ยอาจจะแบบว่าไปรถไฟฟ้าก็พับขึ้นรถไฟฟ้าไปได้แล้วที่สำคัญคือราคาไม่แพงด้วยสามารถผ่อนได้
วันนี้ก็สนุกสนานกันประมาณนี้นะครับติดตามรายการ100 ล้านวิวแบบนี้ได้ถ้าเรามีโอกาสมาทำ activity เกี่ยวกับสินค้าไอทีแบบนี้ก็ไม่พลาดแน่นอนนะครับไงติดตามกันได้ในคลิปต่อไปนะครับวันนี้ก็ขอบคุณทีมงานกล้วยๆทุกคนนะที่มานะครับผมวันนี้ครับ
เราจะมาป่วนกันอีก
ขอบคุณทางด้าน Monowheel ด้วยนะรวมถึง Ninebot ติดตามสินค้า
E-Gokart Track ที่นี่ด้วย
ใช่ใช่
GoPro กับ DJI ด้วย
ถูกต้อง ก็ฝากไว้ด้วยสำหรับสินค้าหลากหลายเลยนะฮะสำหรับ smart gadget ทาง BaNANA ของเรานะครับ
A few moments later.
ลงโทษเราเตรียมไว้ทางข้างหน้านี้แล้ว
นั่นคืออะไรครับ
เราได้เตรียมขนมปังสอดไส้เอาไว้ให้ผมบอกเลยว่าไม่ใช่ไส้ธรรมดาทั่วไปแน่นอนมี3ไส้
ไส้หนักมากการแล้วก็เบามากให้สี่คนเร็วสุดเลือกก่อนเลย
ชิ้นนี่เลย
ขวาสุด
กลางเอากลาง
ที่เหลืออันเดียวแล้ว
ก็คงไม่เหลืออะไรให้กูแล้ว
ไม่มีทางเลือกแล้ว
กัดเลยนะห้ามดมนะกัดเข้าไปเลยนะ
กัดเข้าไปเลย
ไส้อะไรพี่
เอา
กลางกลาง
กลางหน่อย
ไส้อะไรไส้อะไร นี่คือไส้อะไร
อร่อยมากเลยไม่ออก
เฮ้ยน้ำตาไหลเหรอ
อร่อยแหละดูออก เงียบเขาให้
น้ำตามน้ำตามหน่อย
น้ำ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 ผมเปิดดิน้ำ
หน้าแดง เอาจริง
สังขยาป่ะ
ปีเลยปี
ไงเป็นไงเฮ้ยสังขยาสังขยาเต็มเลยอ่ะ
บอกแล้วว่าจะเป็นงี้ โอ้ยไหวขอผ่านขึ้นหมูกเลย